ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรดีคะ
ก็หนีไม่พ้นแล้วครับยังต้องเกาะติดนะครับการสู้รบไทยกัมพูชา
อือฮึ
ก็ระอุร้อนทุกแนวรบ
ค่ะ
แนวรบข่าวสารแนวรบสมรภูมิจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวสารแล้วก็การทูตการเมืองระหว่างประเทศนะก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาต้องวิเคราะห์กันโดยภาพรวมด้วย
ค่ะ ถึงขนาดมีคำกล่าวนะคะว่าศึกในครั้งนี้เนี่ยเราชนะศึกแต่เราอาจจะแพ้สงครามในภาพรวมก็ได้
ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามข่าวสาร
อืม
เราแพ้จริงไหม
ค่ะ
หรือว่าเป็นแค่ชัยชนะชั่วคราวของเขมร
อืม
จอมลวงโลก
เรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะคะจะพูดคุยกับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะคะนักวิเคราะห์ข่าวอิสระตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณนะคุณปลื้มที่ให้เวลานะครับ
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับ
ก็อยาก ให้มองภาพรวมนะคุณปลื้มครับตอนนี้นี่เมื่อวานกัมพูชาเองก็เอาทูตทหาร13ประเทศไปตรวจแนวรบที่อ่านมา สงครามข่าวสารเขาก็เล่นกันทุกบทประธานสภาประธานโน่นนี่นั่นนะคล้ายๆเอาโลกล้อมไทยประมาณนั้น คุณปลื้มมองภาพรวมแล้วเนี่ยเราเพลี่ยงพล้ำไหมครับ
ก็คือณเวลานี้มันมี 2-3 ประเด็นซ้อนกันอยู่นะครับผมคิดว่าก่อนอื่นเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดที่ปราสาทตาควายเนี่ยน่ากังวลเพราะว่าตามที่คุณวัฒนานานุ่วมเขาเพิ่งรายงานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือตกลงแล้วเนี่ยตาควายเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยเข้าไปยึดในส่วนปราสาทได้
อืม
อืม
ก็แสดงว่าตามที่ทบ.ก่อนหน้านี้ชี้แจงว่าเราได้พื้นที่ทั้งหมด11จุดเนี่ย
ค่ะ
นะ
คือในที่สุดแล้วถ้าเอาตามที่ล่าสุดเลยนะฮะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ที่คุณวัฒนาเขาได้โพสต์เป็นคลิปยาวอธิบายเนี่ยปราสาทตาควายเนี่ยเราไม่สามารถรักษาไว้ได้ ก็คือว่าในเวลาที่กำลังมีการประกาศหยุดยิงเนี่ยพอถึงเที่ยงคืนเนี่ยมีการปฏิบัติการที่ฮุนเซนส่ง BHQ เข้ามาแล้วก็เข้าไปยึดตัวปราสาทได้ถึงแม้ว่าไทยนั้นอยู่รอบปราสาทนะเพราะฉะนั้นผม คืออันนี้มันเป็นความการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทัศนคติของคนทั่วไปรวมทั้งตัวผมก็คือว่าเรายึดพื้นที่เดิมได้ทั้งหมด แล้วก็เราได้ภูมะเขือและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราก็ปล่อยให้สถานการณ์นั้นสงบเช่นนี้ไปได้ยาวโดยที่แค่รับมือทางด้านการทูตพอ
อืม
แต่ว่าสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่สามารถรักษาพื้นที่ปราสาทตาควายไว้ได้เนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะต้องมานั่งขบคิดกันแล้วว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเอาคืนปราสาทตาควายอย่างไร
นี่เฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้น
หน้านะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งอันนี้เพิ่งเสริมขึ้นมาเพราะว่ามันแตกต่างจากที่ทบ.ชี้แจงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องซึ่ง ทหารต้องนั่งขบคิดแล้วว่าจะวางแผนอย่างไรเพราะว่าคือคุณสำราญคุณหมิวคือถ้าคุณดูในภาพรวมเนี่ยพอ การหยุดยิงทันทีเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับไทยถ้าเกิด เรารักษาทุกสมรภูมิไว้ได้หมด
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหยุดยิงทันทีเที่ยงคืนวันนั้นแล้วตื่นมาวันรุ่งขึ้นเราดูแลพื้นที่ได้ทั้งหมดตามที่เป็นข่าวมันก็ไม่มีปัญหาไงมันก็เหลือแค่การรับมือทางการทูตซึ่งพูดตามตรงมันก็ตาม step ไปเรื่อยๆนะฮะในการที่จะชี้แจงแต่ว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการหยุดยิงที่
ค่ะ
ไปไปมาไทยเสียเปรียบก็คือหยุดยิงเนี่ย เล่าจริงๆเบื้องหลังผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าท่านรองนายกภูมิธรรมก็ชี้แจงกับสื่อว่ามันเงื่อนไขในการที่จะนำไปหยุดยิงก็มาจากกองทัพนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีการโคกันมีการประสานกันแต่ว่า ถ้าเกิดหยุดยิงแล้วฝ่ายปฏิบัติการไม่สามารถดูแลพื้นที่ไว้ได้ทันเนี่ย ในที่สุดก็ต้องมีคนรับผิดชอบแหละคือ มันต้องมีคนรับผิดชอบกับการที่ตอนนี้ปราสาทตาควายในพื้นที่ข้างในเนี่ยทหารกัมพูชาเข้าไปยึดได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่หนึ่ง อันนี้ข้อแรกเลยเพราะฉะนั้นมันต้องมีเขาเรียกคำตอบ
ครับครับ คำ
เรื่องนี้
ตอบในเรื่องนี้อืม
แล้วผมคิดว่ามันต้องระดับนายกรัฐมนตรีตอบเพราะ มันแตกต่างไปจากเดิมแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาพื้นที่ไว้ได้หมดนะฮะ
ค่ะ
นะก็คือต้องมีความรับผิดชอบอีกแต่ว่าเรื่องที่ประเด็นที่ทั้งพิธีกรทั้งสองท่านพูดมาเรื่องความพยายามที่จะลวงโลกของกัมพูชาเนี่ย
ครับ
พูดตามตรงผมคิดว่า ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้ราคาอะไรเงี้ย
อืม
หรือมันก็ไม่มีราคาไงแต่ว่าบังเอิญในรอบนี้มันบางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนก็คือว่าอเมริกาเนี่ยดันหันมาให้ราคากัมพูชา
อ๋อ อืม
ในยุคที่ทรัมป์เนี่ย ปรับนโยบายต่างประเทศ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็เอาตามล่าสุดก็คือกัมพูชาเขาส่งรองผบ.ทบ.เข้าไปพบ ส่งน้องของคุณมาเนตนะฮะคุณมานิตนะฮะซึ่งเป็นรองผบ.เนี่ย
ครับครับ ใช่ครับ
ส่งเข้าไปเยี่ยมคารวะนายพลระดับสูง ของฝ่ายปฏิบัติการควบคุมพื้นที่อินโดแปซิฟิกแล้วก็ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นข่าวที่แบบปล่อยในไทยเพื่อเป็นการที่จะ discredit สหรัฐอะนะฮะแต่ว่าพอไปเช็คข่าวดูอ้าว
เรื่องจริง
เฮ้ยพบกันจริงเว้ยพบกันจริงในแบบที่เฮ้ยคนซึ่งเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทย ดีมายาวนานตั้งแต่สมัยสงครามเย็นเนี่ย
อืม
กลายเป็นว่าอเมริกามาตบหน้าไทยด้วยกันจะรื้อฟื้นการซ้อมรบ แองคอร์เนี่ยกับทางกัมพูชาในเวลานี้เหรอ มันผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่แปลว่า อเมริกาในยุคนี้พร้อมให้ราคาฮุนเซน
อืม
คือไอ้เวลาผู้ช่วยทูตทหารเข้าไปตรวจ พื้นที่อะไรเงี้ย ที่กัมพูชาเขาเชิญเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเพราะว่าเวลากัมพูชาเขาเชิญผู้ช่วยทูตไปผู้ช่วยทูตต้องไปไง
อืม
มันก็คือว่ามันก็เป็นภาพที่กัมพูชาได้แต่ผมคิดว่านัยยะสำคัญมันอยู่ที่การที่อเมริกาเนี่ยให้ราคากับฮุนเซนในรอบนี้และความที่ฮุนเซนครับ
ถ้าเราย้อนมองไปก็ วันที่28ที่เจรจาหยุดยิงที่มาเลเซียนั่นคือเกมของอเมริกาถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ย
คือ งี้มันเป็นการตัดหน้าจีนนะคือจีนเนี่ยเขาเสนอ
ตัดหน้าจีนใช่
คือจริงๆแล้ว มันประหลาดในรอบนี้เพราะว่าประเทศซึ่งควรจะมีอิทธิพลต่อกัมพูชาคือจีน
ใช่
เพราะจีนเขามีฐานทัพแล้วลงทุนเยอะที่สุดแต่ว่าปรากฏว่าพอจีนเสนอคุยไทยก็ปัดนะไทยปัดนะแล้วกัมพูชาก็เงียบ แล้วเสร็จแล้วพอทรัมป์เนี่ยประสานที่จะให้มีการหยุดยิงเนี่ยแล้วให้กลไกอาเซียนประธานอาวาเป็นคนจัดงานเนี่ยทุกอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วหยุดยิงมันดีมันไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่า
อืม
ถ้าหยุดยิงเสร็จแล้ว มีการประสานกันเบื้องหลังระหว่างทรัมป์กับประธานอาเซียน แล้วเสร็จแล้วกัมพูชารอจังหวะในการที่จะใช้ยุทธการโลกล้อมไทยเนี่ย
ครับ
โดยที่ มีความต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากับสหรัฐให้มันแน่นแฟ้นกว่าที่เป็นอยู่เนี่ย
อืม
อันนี้มันน่ากังวลละอันนี้คือพูดง่ายๆคือ กรณีที่สหรัฐเนี่ยไม่ได้แบ็คไทยไง
ครับครับ
คือก่อนหน้านี้อันนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นเพราะว่าอย่างน้อยเรามั่นใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกับสหรัฐเนี่ยมันแน่นแฟ้นกว่าไทยกับกัมพูชา
อืม
แต่ว่าพอถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาต้องการ pivot ซึ่งทรัมป์เนี่ยเป็นโรคที่ชอบ คบกับ ประเทศใหม่ๆซึ่งเป็นเผด็จการคุยรู้เรื่องอ่ะนี่คือทรัมป์อ่ะนะฮะ
อ่า
พันธมิตรเดิมของสหรัฐไม่ค่อยชอบคบกับประเทศซึ่งไม่เคยเป็นพันธมิตรนะครับก็งั้นแทคติกนี้ต้องระวังแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกับพร้อมๆกันที่กัมพูชาเขาก็เริ่มฮึกเหิมแล้วว่าถ้าเขาได้ปราสาทตาควายเพราะฉะนั้นมันก็คือต้องรับมือทั้งทางการทูต
อืม
แล้วก็ทางการทหารพร้อมกัน นะครับซึ่งไม่ง่ายเพราะว่า
อืม
ฝ่ายที่วางแผนที่จะรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยคือฮุนเซนแล้วเราก็แค่ตั้งรับอะเราไม่ได้เป็นประเทศซึ่งรุกราน
ค่ะ
อืมอย่างของเราพรุ่งนี้
ซึ่งมันก็เลย
ของเราพรุ่งนี้จะไปฮะคุณปลื้มไปที่
ครับ
ศรีสะเกษกันทรลักษณ์ พาทูตทหารไปเหมือนกันก็ตามหลังเขาอีก
ครับแล้วก็ ใช่
ตามหลังเขา1 วันนะ
คืองี้ผมมองว่าการพาผู้ช่วยทูตทหาร ดูพื้นที่เนี่ยมันเป็นงานพิธีการนะฮะมันเหมือนเป็นงานรับทราบนะฮะซึ่งก็ ผมไม่ได้ซีเรียสกับความที่เหมือนกับว่าแบบ
อืม
กัมพูชาเขาแบบมีการปฏิบัติการเชิงรุกมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายรุกอะตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาอยากได้สามปราสาทไงแล้วก็ช่องบกนะฮะก็ช่วยไม่ได้คือเขาอยากรุกเราก็ต้องตั้งรับมันโดยธรรมชาติแต่ว่า ไอ้ประเด็นที่น่ากังวลคืออย่างนี้ คืออาเซียนเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อเข้ามาดูแลอะไรทั้งสิ้น อาเซียนมีไว้เพื่อเป็นการประสานความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคมระหว่างสมาชิก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่อันวาจู่ๆยกระดับอาเซียนให้มีความเป็นไปได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารมาเลเซียเข้ามาช่วยบังคับให้หยุดยิงเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรซึ่งเหมาะสมเลย
อืม
คือจู่ๆอาเซียนจะมาเป็น UN แถวนี้แล้วมีแบบ เป็นเจ้าหน้าที่ peacekeeper เนี่ยมันเกินกว่าระดับสิทธิและอำนาจของ
ครับ
ของอาเซียน
ผมเลย ถูกผมเลยโพสต์ว่าคุณจะไปไว้ใจอันวาให้เล่นบทบาทนี้เนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้นำมาเลเซียที่จะมาเล่นบทบาทนี้เพราะว่าปกติประธานอาเซียนไม่ได้มีอำนาจขนาดนี้
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เป็นเพียงการช่วยดูแลไม่ให้มีการหยุดยิงเนี่ยจริงๆแล้วทหารไทยเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นั้นได้ก็คือว่าคือทุกวันนี้มันก็หยุดยิงกันแหละถ้ากัมพูชายิงเข้ามาเราก็ยิงตอบโต้
ค่ะ
มันไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่อาเซียนเข้ามาบังคับให้หยุดยิงเพราะฉะนั้นไอ้กลเนี้ย ที่เราเดินเข้าไปเนี่ยแล้วกลับมาด้วยหยุดยิงเสร็จแล้วอันวาเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาตอนแถลงจำได้ไหมครับ อันวาประกาศเฉยเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวยินดีที่จะส่งเจ้าหน้าที่ซึ่งมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่อาเซียนหรอกอาเซียนไม่มีเจ้าหน้าที่ มันมีแค่เจ้าหน้าที่ของก็เห็นไหมผบ.ของมาเลเซียมา ก็คือว่ามันคือเจ้าหน้าที่มาเลเซียประเด็นเข้ามาประสานแล้วคุณทักษิณก็เป็นที่ปรึกษาอันวาเพราะฉะนั้น มันมีความน่ากังวลตรงที่ว่า ตกลงเจ้าหน้าที่มาเลเซียจะมาช่วยดูแลการหยุดยิงในย่านนี้เหรอก็คือจะมาเพ่นพ่านในไทย ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นหน้าที่ของเขามันเป็นหน้าที่ของทหารไทยและกัมพูชานี่แหละที่จะหยุดยิงซึ่งมันก็หยุดยิงกันอยู่คืออันนี้มันมีหลายเกมพร้อมกันอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ต้องค่อยๆค่อยๆอ่านไปแต่ว่า ปัญหาก็คือว่า
ครับ
ในการดูแลพื้นที่เนี่ยทบเนี่ยไว้วางใจได้ ฝ่ายการเมืองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ
อืม
ในการที่ไปตามแผนการที่ทั้งอานวาจัดมาหรือทรัมป์จัดมาเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองก็
ค่ะ
ในหลายประเด็นผมคิดว่าทบก็ต้องยันกลับไปมากหน่อย การสร้างรั้วจำเป็นตอนนี้เพิ่มเติมในพื้นที่ที่วางได้มากกว่าลวดหนามต้องทำ คือพูดง่ายต้องคุยกับกัมพูชาน้อยๆ แล้วก็สร้างรั้วเยอะๆในพื้นที่ซึ่งสามารถเสริม ลวดหนามหรือรั้วไม้ชั่วคราวเนี่ยต้องทำเพื่อเคลมกรรมสิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็งานคุยกับกัมพูชาในระดับ JBC ตอนนี้อาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่คุยแล้วจะได้อะไรไงเพราะว่าเขายังรุกรานอยู่
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ทีนี้เนี่ยเอาคุณปลื้ม ทีนี้เกมลวงโลกของข่าวสารของกัมพูชา นะที่ว่ากัมพูชาใช้โลกล้อมไทยประมาณนี้ประเมินดูแล้วได้ผลไหมแล้วเราจะตอบโต้เราจะมี วิธีในการ รุกกลับยังไงบ้างหรือเราควรจะเล่นเกมไหน
คืองี้มันมีงานสองระดับนะฮะคุณสำราญงานระดับของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทูตไทย ที่เป็นผู้แทนทูตไทยถาวรประจำสหประชาชาติ
อ่า
หรืออธิบดีนิกรเดชเนี่ยชี้แจงในสื่อในต่างประชาติเนี่ย
ครับ
มันเป็นงานที่กระทรวงต่างประเทศทำอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ทำอยู่อย่างต่อเนื่องในระดับของกลไกสากลไม่ว่าจะเป็นอาเซียนและ UN แต่ผมบอกเลยว่าปัญหาในรอบนี้ ก็คือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ชี้แจงกับสื่อมวลชนในระดับโลกเอง
อืมอืม
และซึ่งคืองี้ไองานสื่อสารระดับกระทรวงต่างประเทศเนี่ย เขาทำตลอดนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้แสงสื่อระดับโลก
อืม
เพราะสื่อระดับโลกเนี่ยเขาต้องการคุยกับระดับผู้นำนะและเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วงานเขาเรียกว่าสงครามสื่อสารมวลชนระดับโลกที่คุยผ่านสื่อเนี่ย
ครับ อืม
ให้มันเป็นพาดหัวข่าวใน CNN ใน BBC ในอย่างเงี้ยงานสู้กับกัมพูชาในสื่อโฆษณาลวงโลกเนี่ยนะฮะที่เขาทำอยู่เนี่ย
อ่า
มันเป็นงานที่นายกรัฐมนตรีต้องทำเอง
ของเรา
อย่างเช่นยกตัวอย่าง คือมันเป็นปัญหาในสองระดับพี่สำราญมันเป็นปัญหาที่ว่าหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญก็แขวนไว้ด้วย <laughs> สอง คืออันนี้มันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งประเทศอื่นก็ไม่ค่อยมีนอกเหนือไปจากนั้นสมมุติว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่แขวนเนี่ยแล้วคุณแพทองธารอยู่เต็มๆเนี่ยคุณแพทองธารจะเดินหน้าออกสื่อระดับโลกตลอดชี้แจงซัดกับฮุนเซนไหมก็คงจะไม่หรอก
คงจะไม่อีกโอ้โห
เพราะฉะนั้น แล้วคุณภูมิธรรมก็ไม่ได้เล่นบทนั้นไง
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับผม ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ แล้วประธานสภากัมพูชาเนี่ยไปลวงโลกในเวทีที่เจนีวาใช่ไหมที่ไปขับน้ำตาใช่ไหมผู้หญิง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะนะฮะ
ค่ะ
ใช่
คราวนี้คุณคือมันต้องคือนายกไทยอ่ะ นายกนักการเมืองในระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันมีบทบาทเหมือนแบบที่โอบามาหรือทรูโดเป็นเนี่ยเวลาพี่สำราญเห็นโอบามาหรือจัสตินทรูโดเขาชี้แจงแต่ละเรื่องเนี่ย
ใช่ใช่
มันคือใช้วาทกรรมในการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับประเทศในสายตาประชาคมโลกไงเพราะฉะนั้นในเวลาที่มันมี conflict เนี้ย คนจะไปบอกว่าอธิบดีนิกรเดชหรือรัฐมนตรีมาริษเนี่ยต้องชี้แจงเขาชี้แจงทุกอันแหละฮะแต่ว่าสื่อต่างชาติมันไม่สนใจ สื่อต่างชาติมันสนใจระดับ President กับ Prime Minister เพราะฉะนั้น งานเนี้ย นายก ต้องซัดเองตลอดในสื่อต่างชาติแต่ว่าพอนายกไม่เล่นเกมนั้นมันก็เลยเงียบไง มันก็เลยเหมือนกัมพูชารุกเราคือจริงๆแล้ว
อืม
บทบาทนี่มันเป็นบทระดับการเมืองอะระดับข้าราชการการเมืองซึ่งต้องจัดการก็คือนายกต้องจัดการเองซึ่งผมเสริมนิดนึง
ครับครับ
ไอ้บทนี้นะฮะบทรุกแบบนี้ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์ถ้าเป็นคุณทักษิณถ้าเป็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม
เขาพูดเองหมดแล้ว
ใช่ใช่
เขาออกลงทุกงานแล้วเขาไม่เงียบหรอกเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นข้อด้อยก็คือว่าในขณะที่อีกฝ่ายเขาก็ในระดับประธานสภาก็มานายกฮุนมาเนตก็มา ของเรานี่คือ แต่ว่าเจ้าหน้าที่การทูตและกลาโหมเนี่ยทำงานนะครับไม่ใช่ไม่ทำงานแต่ว่า
เข้าใจครับ
คือมันไม่ได้แสงจากสื่อมวลชนโลกอันนี้คือคนไทยผมว่าอยากให้คนไทยเข้าใจภาพรวมหนึ่งว่า
อืม
เจ้าหน้าที่กระทรวงเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าฝ่ายการเมืองต้องดังกว่านี้ฝ่ายการเมืองไม่ใช่โฆษกนะ นายกนะฮะระดับนายกเนี่ยต้องดังกว่านี้ไม่ใช่โฆษกโฆษกเขาก็ชี้แจงไปสื่อไม่สนใจหรอกต่างประเทศ
รวมความแล้วฟังคุณปลื้มมานี่อย่างน้อยที่เห็นชัดเจนก็คือ2ประเด็นที่น่าห่วงหนึ่งอเมริกาจับมือกัมพูชากัมพูชาก็
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะนี่ก็น่าห่วงเอาโลกล้อมไทยผสมกับความตอแหลโทษความหลอกลวงของเขานะสอง
ครับ ครับ
บ้านเราเองนะผู้นำก็ไม่มีหัว นะไม่รู้ไม่มีแสงในการแถลงข่าวประมาณนั้นในการตอบโต้
คือแสงพร้อมส่องอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อมีตำแหน่งนายกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกประเทศไหนนะแสงพร้อมแสงส่องแต่ว่าคุณต้อง proactive อ่ะคุณต้อง proactive ก็คือว่ามันจะต้องจัดเต็มตลอดเวลาผมไม่รู้จะใช้ศัพท์ชาวบ้านนะคุณจะต้องจัดเต็มตลอดเวลาไม่ใช่คุณภูมิธรรมเวลาเขาคุยเนี่ยเขาจะคุยแบบตั้งรับซึ่งก็เป็นหน้าที่รองนายกกันแหละนะฮะแต่ว่า
ครับ
proactive ต้องมาจากตัวนายกรัฐมนตรีเองประเด็นประเทศชาติในยุคนี้เนี่ยถ้านายกไม่ซัดเองมันไม่เป็นข่าวแล้ว
คุณปลื้มครับขอ
ยุคแบบทรัมป์เนี่ยครับครับ
ครับขอครึ่งนาทีขออภัย
ครับ
เอาเมื่อกี้ก็บอกว่าเขมรก็มาอีอ๋อกับอเมริกาแบบนี้จริงๆจีนเนี่ยที่คุณปลื้มว่าลงทุนในกัมพูชานี่หลายพันล้านดอลลาร์อย่างเงี้ย
ครับ
แบบนี้จีนไม่มีเครื่องกัมพูชาแล้วจีน
ครับ คือจีนถูกคือจีนไม่พอใจหรอกการที่มันมีกระแสที่มีการปลุกอินฟลูเอนเซอร์ให้เชิญสหรัฐมาตั้งฐานทัพในกัมพูชาแต่ว่าผมคิดว่าจีนเขาลงทุนในกัมพูชาเยอะเกินไปกว่าที่จะแสดงความไม่พอใจไง
อืม
คือเขาทุ่มทุนสร้างไปประมาณปีละประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์นะฮะเขาสร้างสนามบินเขาสร้างไฮเวย์เขาสร้างฐานทัพเนี่ยเพราะฉะนั้นจีนได้แค่เงียบตอนนี้ที่กัมพูชาทำให้เขาเสียหน้าเนี่ยจีนได้แค่เงียบเพราะว่าเขาลงทุนไปเยอะมากจน
ครับ
เขาเปิดสมมุติว่าพี่เป็นแบงก์อ่ะแล้วพี่ปล่อยสินเชื่อ เยอะมากอ่ะ แล้วพี่ปล่อยไปแล้วอ่ะ <laughs> พี่ก็ต้องรอให้มันออกดอกออกผลไงพี่บ่นอะไรบ้างไม่ได้ไง
อืม
ถ้าลูกหนี้พี่เขาคือในสุดกัมพูชาเป็นลูกหนี้จีนนะครับแต่เป็นลูกหนี้จีนที่ชักดาบไม่ได้เพราะถ้าชักดาบเนี่ยจีนน่ะละเสีย <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก
เจ๊งไปด้วย
เขาเปิดบริษัทในจีนในกัมพูชาเนี่ย 3,000 บริษัทเยอะมาก
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขารุกคืบเข้าไปเต็มที่แล้วเขาก็ต้องการให้มีเสถียรภาพการเมืองเขาเลยอยากให้หยุดรบ
โอเค
แต่แผนการทรัมป์เนี่ยมันอ่านยากนิดนึงคือมันนี้ต้องรอวิวัฒนาการนะ
ครับ
เอ๊ะคุณปลื้มคะถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามข่าวคือเขมรยึดปราสาทตาควายได้จริงๆเนี่ยมันจะกระทบกับประเทศไทยยังไงคะ
ครับ คือเอางี้ดีกว่าคืองี้ผมตามคุณวาสนาโพสนะคุณวาสนาโพสเองนะว่ายึดได้
ค่ะ
ซึ่งต่างจากที่ทบชี้แจงผมคิดว่าถ้ายึดได้จริงเนี่ยความรับผิดชอบ สำหรับรัฐบาลต้องมีละในเรื่องของการลาออกคือนี้มันเสียนะอันนี้เสียมากนะฮะการที่รบกันแล้วเขายึดปราสาทตาควายได้แล้วหยุดยิงพอดีแล้วเวลาไม่พอที่จะยึดคืนเนี่ยมันเหมือนในหนังนะแต่ว่ามันสูญเสียจริง เพราะฉะนั้นหนึ่งคือฝ่ายปฏิบัติการเนี่ย ต้องมานั่งขบคิดแล้วว่าเฮ้ยจะทำอย่างไรเพื่อยึดพื้นที่คืน
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะฮะสูญเสียไม่ได้สองฝ่ายการเมืองต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีการลาออกอะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมรอทบเขาชี้แจงก่อนว่ามันล้อมกันอย่างไรเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
โอเค
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็น
ครับ
ครับ
สั้นๆนะคะที่คุณปลื้ม
ครับ
ครับ
บอกว่าปัญหาตอนนี้คือการที่ปล่อยให้มีเจ้าหน้าที่มาเลเซียเข้ามาวุ่นวายในบ้านเราเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะที่น่ากังวล
คือผมอ่านระดับความวุ่นวายในสองปีกนะสั้นๆนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดมีการเชิญอย่างตัวแทนผบ.สูงสุดมาเลเซียมาคุยแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ไว้ไม่มีปัญหา แต่ว่าการที่จะมีเจ้าหน้าที่ทหารประเทศมาเลเซียมาในนามอาเซียน แล้วมาตรวจการเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประจำเนี่ย ต้องไม่มีฮะแต่มาเป็นครั้งเป็นคราวโดยที่ทหารไทยพาดูเหมือนพาผู้ช่วยทูตชมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา การบังคับการหยุดยิงอ่ะมันเกิดขึ้นไปแล้วเพราะว่าตอนนี้หยุดยิงแล้ว มันไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่อาเซียนเข้ามาเพิ่มเติมเพราะว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของอาเซียนเลยไม่เคยเป็นด้วยนะฮะ มันเป็นเฉพาะที่อันวาเนี่ยอยากยกระดับปักหมุดนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระแวงไว้อันวาเป็นนักการเมืองในระยะสุดท้ายของชีวิตที่ต้องการสร้างผลงาน
ครับ
และแม้กระทั่งการดึงคุณทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยหลายคนในมาเลเซียก็กังวลว่าเพื่ออะไรแต่เพราะฉะนั้นมันมีผมยังคืออันวาไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าเขาต้องการสร้างผลงานเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าเขาจะยกระดับอาเซียนให้เข้ามามีบทบาทในไทยมากขนาดไหนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องคือทบเนี่ยแหละเป็นฝ่ายซึ่งดูแลพื้นที่อยู่ของเรา
ครับ ครับ
นะก็ต้อง คอยมอนิเตอร์ฮะณเวลาเนี่ยครับ
โอเคครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ขอบพระคุณมากคุณปลื้ม
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับวันนี้นะครับ
ยินดีมากครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะคะ
ก็ตรวจสอบกันต่อไปนะตามเมืองควายสำคัญมากเมื่อกี้ก่อนเข้าห้องมาก็ทีมบก.ข่าวเขากำลังตรวจสอบอยู่
ค่ะ
นะก็คอยติดตามคอยฟังอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกอีกทีหนึ่ง